สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ต้อนรับครับ ต้อนพี่น้องเข้าสู่ช่องบ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับผม นะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่าพี่น้องนะครับ มื้อนี้เราจะมาเก็บหน่อไม้ไผ่พี่น้องนะครับ นะครับ บ่าวมืดสิเฮ็ดหน่อไม้ดองนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้อยู่สี่ห้ากระปุกเลยนะครับพี่น้อง บ่าวมืดสิสับ สับ สับเป็นเส้น เฮ็ดเป็นเส้นนะครับ แล้วก็ใส่กระปุกไว้พี่น้องนะครับผม นะครับ สับให้ยายนะครับเนาะ สับยายแล้วก็เป็นคนเฮ็ดนะครับผม แต่มืดสิเป็นคนหา ไปเก็บหน่อไม้อยู่นาพี่น้อง หน่อไม้บักใหญ่พี่น้อง มาเบิ่งครับผม นะครับผม นะครับ แต่ว่าสิเอา บ่าวมืดจะเลือกเอานะครับพี่น้อง เลือกเอาตัวใดบ่สมบูรณ์นะครับ บ่าวมืดสิตัด ก็สิไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้อง หรือว่าหน่อไม้ดองนะครับเนาะ นะครับ บ่าวมืดสิเก็บเลยนะพี่น้องนะครับ สิตัดเลยนะครับผม สิตัดเลยพี่น้องนะครับผม นี่สิตัด โอ้ นี่ครับ หน่อบักใหญ่พี่น้อง พอแล้วพี่น้อง บ่าวมืดสิเอาตัวเดียวพี่น้อง บ่ต้องเอาหลายนะครับผม ได้แล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่าวมืดสิตัด จะเลือกเอานะครับ ตัวใดเป็นตาเอาก็เอานะครับเนาะ ตัวใดมันใหญ่ๆก็จ่งไว้พี่น้องนะครับ เก็บไว้ให้เป็นไผ่นะครับเนาะ เป็นไผ่ก็เอาไว้ขายได้นะครับผม นี่ครับ เราสิไปเก็บต่อเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องนะครับ นี่คือจังนอพี่น้อง นี่ครับ ไผ่หน่อน้อย อันนี้ก็น่าจะเป็นเนงพี่น้อง เป็นเนงนะครับผม นะครับ เพิ่นสิเก็บใส่เลยพี่น้องนะครับ เอาไปสับใส่กระปุกนะครับเนาะ สิไปเบิ่งพุ่มนี่พี่น้องนะครับผม บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ นี่ครับ โอ้ กอนี้ก็ออกแล้วพี่น้องนะครับ ออกเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกอตัวนี้พี่น้องนะครับผม นะครับ เป็นพุ่มใหญ่สองพุ่มนะครับ นี่ครับ นะครับ บ่าวมืดมากับหมาน้อยคือเก่า มากับเจ้าดำ เห็ดปวกบ่พี่น้องนี่ เออ เห็ดปวกอีหลีเว้ย คือสิออกบ่หลายเนาะ เห็ดปวกพี่น้อง ปวก เห็ดปวก มันออกหลายบ่ เออ เห็ดปวกพี่น้อง เป็นเห็ดปวก นี่เห็ดปวก คือสิออกหลายอยู่บ่ทางนี้เนาะ เห็ดปวก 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 พี่น้อง เห็ดปวก เห็นเห็ดปวก ผมสิเอาหน่อไม้ก่อน ใส่เห็ดปวก นี่ครับ สิเอาพุ่มนี่แหละพี่น้อง สิเอาหน่อไม้ก่อน ออกหลายบ่หน่อไม้ครับ ออกหลายแล้ว หน่อไม้เรา นี่ขึ้นสูงเลยพี่น้อง นี่ครับ หน่อไม้ ตัวนี้ขึ้นสูงแล้ว นี่ครับ ขึ้นสูงแล้วพี่น้อง ได้แล้วหน่อหนึ่ง หน่อเป็นไง หน่อใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยนะครับ นะครับ หน่อตัวนี้บ่าวมืดสิจ่งมันใหญ่ซะก่อน นี่พี่น้องนะครับ ได้หน่อหนึ่งอีกแล้วพี่น้อง บ่าวมืดสิไปสับนำกันเลยนะครับผม นี่ครับ ได้ตัดใหญ่ๆ พี่น้องนะครับ เฮาสิไปเฮ็ดหน่อไม้ดองนะครับผม นะครับ เก็บไว้กินปีหน้านะครับเนาะพี่น้อง <laughs> นะครับ หน่อไม้ดองเฮ็ดไว้กินพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิบ่ต้องซื้อพี่น้องนะครับ เพราะเฮาเฮ็ดได้นะครับ ช่วงมีหน่อไม้เฮาก็ต้องเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้นะครับผมนะครับ ตัวใดไผ่ที่มันกองามๆ นะครับเนาะ หน่องามๆ เฮาก็ปล่อยให้มันสูงนะครับ เป็นไผ่นะครับ ไผ่ก็สามารถไปตัดขายได้พี่น้อง ลำละ 8 บาทถึง 15 บาทนะครับผม นะครับ เก็บไว้ขาย นี่หน่อไม้สิไปแกงก็ได้พี่น้อง อ่อนๆ นะครับ แต่ว่าเราจะไปทำหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ดองนะครับ ใส่กระปุกใส่กระป๋องไว้ ไว้กินพี่น้องนะครับผม นะครับ นะครับ เดี๋ยวบ่าวมืดสิไปสับต่อนะครับพี่น้องครับ ไปสับต่อนะครับ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ สิพาพี่น้องไปสับหน่อไม้ต่อนะครับผม สำหรับบรรยากาศยามเช้าๆ นะครับผมนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนากับบ่าวมืดคือเก่านะครับ พาพี่น้องมาเก็บหน่อไม้คือเก่านะครับผมนะครับ บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวมืดนำพี่น้อง ช่องน้อยๆ นะครับผมนะครับ บ่าวมืดอีสานอินดี้นะครับผม สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ